ผมเป็น คิวเรเตอร์ มาเนี่ยนับเวลาจากวันแรกถึงวันนี้เนี่ยคือยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ นานทีเดียวนะ ผมผ่านผู้คนมาเยอะมากเลยครับ ผ่านคนใหญ่คนโตในวงการศิลปะมาหลากหลายมากแล้วทุกคนก็มีปฏิสัมพันธ์กับผม วันนี้ผมอายุจะห้าสิบแล้ว คุณให้เวลาผมสิ ผมมีเวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะ หลังจากนี้ผมจะแก่แล้วครับผมพร้อมแล้วนะผมจะแก่แล้วนะ แล้วถ้าแก่ปั๊บเนี่ยผมจะนึกถึงความตายแล้ววันนั้นผมจะต้องตาย เพราะฉะนั้นมันเป็นการก้าวข้ามของรุ่นต่อรุ่นนะผมปรารถนาอย่างยิ่งที่มีรุ่นน้องๆเติบโตขึ้นมาใครสนใจอยากเป็น คิวเรเตอร์ เนี่ยเดินมาหาผมเลยมาบอกพี่ครับผมแม่งอยากเป็นอย่างพี่ พี่แนะนำผมได้ไหมผมจะแนะนำทุกอย่างเลยน้องถ้าน้องตั้งใจจริงนะน้องจะเป็น คิวเรเตอร์ คนสำคัญในประเทศนี้ได้ครับเพราะผมทำสิ่งพวกนี้มาแล้ว ผมผ่านนิการใหญ่ๆมาแล้วทั้งอาจารย์ถวัลย์อาจารย์ประเทืองอาจารย์ปรีชา อาจารย์ชลูดลุงอินสนผมผ่านทุกคนผ่านมือผมมาหมดแล้วเพราะนั้นไม่กังวลผมมีประสบการณ์แน่ๆนะครับ ทีนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะผมไม่รู้ว่ามีใครอยากเป็น คิวเรเตอร์ บ้างหรือเปล่าแล้วทุกคนก็ยังคิดไม่ออกว่าไอ้การเป็น คิวเรเตอร์ มันดำรงชีวิตได้จริงๆเหรอมันจะอดตายกันหรือเปล่า ไม่อดตายหรอกผมยังอยู่ได้เลยผมยังมีชีวิตอยู่นะผมยังไม่ตายนะเพราะฉะนั้นชีวิตทุกชีวิตนะถ้าคุณมาถึงที่สุดให้ได้คุณรอด เหมือนมีคนไปถามอาจารย์เฉลิมชัยว่าศิลปินมันไส้แห้งจริงเปล่าพี่เหลิมตอบที่มึงไส้แห้งเพราะมึงกระจอกไง ครับถ้าคุณไม่กระจอกนะคุณทำอาชีพอะไรก็ได้แล้วผมก็เชิญชวนให้มาเป็น คิวเรเตอร์ กันเถอะ ผมชื่อปกรณ์ กล่อมเกลี้ยงนะครับหรือว่าชื่อเล่นว่าแกะครับ ปัจจุบันนี้มีหน้าที่อันสำคัญก็คือเป็น คิวเรเตอร์ จัดนิทรรศการให้กับศิลปินจำนวนมากมายครับ ผมเริ่มเรียนศิลปะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคณะมัณฑนศิลป์ สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ จริงๆแล้วชีวิตผมควรจะเป็นครีเอทีฟอยู่ในบริษัทโฆษณานะแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตก็คือผมไม่ได้เดินทางสายนั้นเลยนะครับผมเลี้ยวมาเข้าสู่วงการศิลปะด้วยการเป็นเจ้าหน้าที่หอศิลป์นะครับที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับตำแหน่งสุดท้ายที่ทำอยู่ที่หอศิลป์กทมก็คือตำแหน่ง คิวเรเตอร์ ครับ การเรียนที่ศิลปากรที่คณะมัณฑนศิลป์นี่นะครับมันเป็นโลกของศิลปะอย่างแท้จริง ผมพบเจอผู้คนมากมายที่เรียกตัวเองว่าศิลปินผมเจอการแสดงงานศิลปะ บ่อยครั้ง และโดยลึกๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่สนใจงานศิลปะมากแม้ว่าตัวเองจะมาเรียนทางด้านการออกแบบก็ตามนะครับ การสนใจงานศิลปะมากๆนี่แหละทำให้ผมอยากรู้จักศิลปินอยากคุยกับศิลปินอยากทำความใกล้ชิดกับศิลปินนะครับผมก็เลยต้องถือโอกาสนี้ครับ เดินทางเข้ามาสู่ในแวดวงที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดศิลปินก็คือการทำงานหอศิลป์นะครับทิ้งงานทางด้านออกแบบไปโดยสิ้นเชิง ทุกวันนี้ถามอะไรที่เกี่ยวกับการออกแบบโฆษณาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ให้ถามเกี่ยวกับวงการศิลปะเนี่ยละเอียดยิบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยนิทรรศการที่ใหญ่และสำคัญมากก็คือนิทรรศการไตรศูนย์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ตอนนั้นยังไม่เป็น คิวเรเตอร์ หรอกแต่เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ช่วยอาจารย์ถวัลย์ในการจัดการการแสดงในครั้งนั้นนะครับ ผมวางแผนถึงชิ้นงานที่จะติดตั้งในแต่ละชั้นวางแผนถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในนิทรรศการนั้นรวมกระทั่ง มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเพราะว่าอาจารย์ถวัลย์เป็นศิลปินตัวใหญ่ที่มีคนสนใจแกเยอะมากนะครับมีคนมาดูงานศิลปะจำนวนเยอะมากนะครับ บางวันนี่เป็นพันสองพันคนนะครับอยู่ในหอศิลป์ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเพราะฉะนั้นนั่นเป็นโอกาสดีมากที่ทำให้ผมได้ค้นพบ มิติใหม่ โลกใหม่ แล้วก็หน้าที่ใหม่นะครับที่ตัวเองได้มีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้อง ตำแหน่งที่รับ ว่าเป็น คิวเรเตอร์ จริงๆก็คือตำแหน่งที่เราทำงานที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับเพราะผมมีตำแหน่ง ในหอศิลป์คือ คิวเรเตอร์ นะครับ นิทรรศการแรกที่ผมทำให้กับหอศิลป์กทมก็คือนิทรรศการชื่อว่าสยามแอปนะครับเป็นการแสดงงานศิลปะไทยร่วมสมัย โดยศิลปินหลายสิบคนนะครับเป็นงานที่เราเอางานศิลปะไทยมาปรากฏตัวณสยามเซ็นเตอร์เลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าคนรู้จักผมในฐานะ คิวเรเตอร์ อย่างจริงๆจังๆก็ต้องบอกว่าเป็นนิทรรศการจิตรกรรมฝาผนังของอาจารย์ชลูดซึ่งเป็นงานใหญ่มากมีคนมาดูงานอาจารย์ชลูดประมาณ ห้าแสนกว่าคนครับเป็นมหกรรมนิทรรศการที่ต้องบอกว่าอาจารย์ชลูดไม่มีใครมีโอกาสได้เป็น คิวเรเตอร์ งานของแกนะครับผมนี่โอกาสดีมากนะครับผมได้มีโอกาสที่แกไว้ใจให้จัดงานให้แก และนั่นคือการแสดงงานย้อนหลังครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของอาจารย์ชลูดเลยครับเพราะว่าหลังจบนิทรรศการอีกสองปีอาจารย์ชลูดก็เสียชีวิตจากเราไป ครับอันนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นหมุดหมายที่ปักชื่อผมในนามของ คิวเรเตอร์ ครับ ศิลปินไทยเนี่ยเราต้องบอกว่ามีศักยภาพสูงมากนะครับ เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ทันทีที่คุณปรากฏตัวหน้าที่ต่างประเทศเนี่ย ทางด้านทักษะฝีมือเนี่ยเราไม่แพ้ใครเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาให้ธนาคาร ยู โอ บี ประเทศไทยนะครับทุกปี ยู โอ บี จะจัดการประกวดศิลปะแล้วก็นำศิลปินที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยไปประกวดต่อในระดับอาเซียนเมื่อเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าเราสู้เขาได้สบายมากนะครับ แต่ปัญหาที่เรามักไม่ได้รางวัลก็คือ เราสื่อสารกระบวนการคิดของเราไม่บรรลุผลผมเห็นความเคลื่อนไหวในวงการศิลปะมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าศิลปะมันมันเคลื่อนที่นะครับศิลปินรุ่นใหม่ๆหลายคนเนี่ย ก็ไม่เดินตามทัพรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นครู เขาพยายามหาหมุดหมายหาลายเซ็นเป็นของตัวเอง ศิลปินหลายคนใช้วัสดุในการเล่าเรื่องแทนการ painting เพราะว่าถ้าจะ paint เนี่ยมัน paint กันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับเพราะนั้นเราต้องหาหมุดหมายของเราเองหาวิธีการของเราเองและผมเห็นผลสัมฤทธิ์ของศิลปินรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันหลายคนนะครับที่เขาทำงานได้อย่างมีรสมีชาติทีเดียว การเป็น คิวเรเตอร์ เนี่ยนะครับมันต้องทำงานคู่กับหอศิลป์สม่ำเสมอนะครับเราทำงานเรา curate งานให้กับหอศิลป์ ในอดีตสมัยผมเรียนเนี่ยพื้นที่ทางด้านการแสดงงานศิลปะเนี่ยมีน้อย นะครับ มีอยู่ไม่กี่ที่นะครับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าก็ไม่มีหอศิลป์ราชดำเนินก็ไม่มีหอศิลป์กทมก็ไม่มีไม่มีที่ไหนเลยนะครับศิลปินจำนวนหนึ่งต้องไปแสดงงานตามศูนย์การค้าเพื่อจะเป็นพื้นที่ในการแสดงออกงานศิลปะของเขานะครับเราอาจจะมีพื้นที่ศิลปะอยู่บ้างแต่ก็ติดขัดเงื่อนไขหลายอย่างซึ่งแกลเลอรี่แต่ละแกลเลอรี่เขาจะตั้งกฎเอาไว้บางคนก็ไม่สามารถหยิบหยิบย่างเหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นได้นะครับ แต่เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเราพบเจอแกลเลอรี่เอกชนเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับ ผมเพิ่งไปเป็นพิธีกรเปิดแกลเลอรี่ที่หนึ่งมา ผมเพิ่งไปร่วมงานแกลเลอรี่แห่งใหม่ที่แสดงงานครั้งแรกมา และเรามีแกลเลอรี่ที่เป็นของรัฐบาลอย่างเช่นหอศิลป์ราชดำเนินนะครับของกระทรวงวัฒนธรรมก็ดี หรือแม้กระทั่งหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นมูลนิธิ นั่นทำให้พื้นที่ทางด้านศิลปะในปัจจุบันนี้กว้างขวางขึ้น นะครับในกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่าเริ่มที่จะมารองรับศิลปินได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในต่างจังหวัดผมเห็นแค่บางจังหวัดเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเชียงรายมีขัวศิลปะเชียงใหม่มีเชียงใหม่อาร์ตมิวเซียมนะครับสงขลามีอาร์ตมิว แต่มันก็ไม่ได้กระจายโดย ทั่วทั่วนะครับมันจะเป็นเฉพาะเมืองใหญ่ๆเท่านั้นนะครับที่จะเป็นพื้นที่ทางด้านศิลปะ แล้วก็การขายงานในต่างจังหวัดก็เป็นไปด้วยค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่านักสะสมส่วนมากก็จะอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นทำให้ศิลปินที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดก็จะมีทางออกน้อยลงแน่ๆเลยนะครับน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะปรากฏตัวก็น้อยลงนะครับแต่หวังว่าในอนาคตทุกคนก็คงช่วยกันสร้างให้มันเติบโตขึ้นมากกว่านี้ครับ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมแน่ๆก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ย ชื่อมันชัดเจนที่สุด มันเป็นองค์กรที่เราคาดหวังว่าเขาจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับศิลปิน และเข้ามาช่วยเหลือศิลปินด้วยนะครับเพราะว่าศิลปินในบ้านเราเนี่ยจำนวนมากทีเดียวที่ลำบากยากแค้นครับ ผมเข้าใจว่าการมีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วนะครับที่จะพัฒนาวงการศิลปะณด้านใดด้านหนึ่งเนาะ อย่างเช่นการเอาศิลปินไปเวนิสเบนาเล่ก็เป็นการปรากฏตัวที่สำคัญมากในเวทีโลกนะครับ การจัดงานเบียนนาเล่ก็อาจจะเป็นการกระตุ้น โดยเอาศิลปะเป็นตัวชูโรง ให้คนได้หวนคืนกลับมามองเห็นงานศิลปะแล้วก็ให้โลกนี้ได้รู้ว่าประเทศไทยก็มีหมุดหมายทางด้านศิลปะ แต่มันก็มีโครงการอื่นๆอีกมากมายที่ผมก็พอจะพอจะรับรู้นะว่ากระทรวงเองก็พยายามจะเลียบเคียงแล้วก็เข้าไปสนับสนุนอยู่บ้างครับ แต่มันจะเพียงพอหรือไม่มันจะหลากหลายพอหรือเปล่าอันเนี้ยผมว่าแต่ละคนคงมีคำตอบของตัวเองล่ะนะครับ ผมเนี่ยเอาใจช่วยนะครับกระทรวงวัฒนธรรมผมแม้ผมจะไม่ค่อยได้ร่วมงานกับกระทรวงมากนักเพราะกระทรวงก็ไม่ค่อยเชิญผมไปทำอะไร แต่ผมก็เอาใจช่วยว่ามันก็เป็นหน่วยงานเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นที่พึ่งนะเป็นที่พึ่ง ทำให้โลกศิลปะมันอาจจะมีความหวังขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่ว่าเราต้องคิดอย่างนี้นะว่า ไอ้คำว่ากระทรวงวัฒนธรรม มันไม่ได้หมายถึง fine art อย่างเดียวนะครับ มันหมายถึงวรรณกรรมมันหมายถึงดนตรีมันหมายถึงภาพยนตร์มันหมายถึงนาฏศิลป์มันหมายถึงอะไรอีกหลายชนิดที่รวมกันเป็นศิลปะร่วมสมัยครับ เพราะนั้นเราอยู่ณซีกตรงนี้มันเป็นแค่ศิลปะร่วมสมัยเนี่ย มันก็เป็นหน่วยงานย่อยๆกันนั่นเองมันไม่ใช่ทั้งหมดที่กระทรวงต้องมาดูแลเขาดูแลอะไรมากกว่านั้นครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกกันว่านักสะสมหรือ collector นะครับ คนเหล่านี้ก็คือคนที่ซื้องานศิลปะแล้วก็เอาไปสะสม ในขณะที่บางคนอาจจะเอาไปทำกำไรขายต่อก็สุดแท้แต่นะครับแต่เราเรียกรวมกันว่าเป็นนักสะสมนะครับ นักสะสมเป็นคนที่ เดินมาเคียงๆกับศิลปินนะเพราะว่ามันต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันศิลปินเองก็จะต้องขายงานศิลปะเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ แล้วนักสะสมนี่แหละคือผู้ที่จะทำให้ศิลปินสามารถเดินทางต่อได้ครับ เศรษฐกิจแย่คนที่แย่ก็คือคนที่มีฐานะ ปานกลางถึงต่ำ แต่คนที่เป็นนักสะสมเนี่ยเขามีเงินเท่าไหร่คุณรู้ไหม การที่เขาซื้องานในราคาหนึ่งล้านบาทได้เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องมีร้อยล้านนะ ถึงเขาจะซื้องานหนึ่งหนึ่งล้านได้เนี่ยนะครับเพราะนั้นคนจำนวนหนึ่งเนี่ย เศรษฐกิจไม่สำคัญเลยไม่เกี่ยวกับเขา มันจะล่มสลายอะไรยังไงเขาก็ยังมีเงินอยู่ดี ที่จะซื้องานศิลปะได้นะผมเชื่ออย่างนั้นนะและผมก็เจอคนแบบนี้มาจริงๆด้วยไม่มีผลเลยครับ ไอ้ที่เราโวยวายกันอยู่เนี่ยเพราะคนยากคนจนไอ้พวกอย่างเรานี่แหละอดมื้อกินมื้อไอ้ศิลปินที่มันขายงานไม่ค่อยได้นี่แหละอิดอดมื้อกินมื้อมันเลยลำบาก ศิลปินหลายคนที่เขาติดท็อปแล้วเนี่ย ยังไงเขาก็ขายได้เขียนอะไรมาก็ขายได้เพราะมีคนตามเก็บงานของเขาแล้วครับอยู่ที่ว่าคุณอยู่ตรงไหน คุณอยู่ คุณอยู่ในวัยต้วมเตี้ยมหรือเปล่าหรือคุณอยู่ในวัยที่แข็งแกร่งแล้วถ้าคุณอยู่ในวัยที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาครับเศรษฐกิจไม่ไม่ไม่ใช่ตัวแปรที่จะต้องมาวัดกับทุกคนนะครับ แค่บางคนเท่านั้น เราจะต้องลบล้างคำว่าคนไทยไม่ดูงานศิลปะออกไปซะ เราจะต้องลบล้างคำว่าศิลปะเป็นของสูงต้องปีนบันไดดู ไม่จริงหรอก คุณเปิดใจแล้วคุณก็จะทำความเข้าใจมันได้โดยไม่ยากเลยแต่คุณต้องเปิดใจนะครับคุณต้องเปิดใจคุณต้องรู้จักมันคุณต้องเรียนรู้มันศิลปะคือการเล่าประสบการณ์ครับศิลปินไปเจออะไรมาแล้วเขาเอาเรื่องที่เขาเจอมานั่นแหละมาเล่าให้เราฟังแค่นั้นเอง เพราะนั้นอย่าไปคิดว่ามันยากโธ่เอ้ยใครจะเอาเรื่องยากมาเล่ากันนักหนา มันมีทั้งยากทั้งง่ายแหละแต่ว่าศิลปะที่เรา ดูแล้วถ้าเราเข้าใจนะเราจะเพลิดเพลินแล้วมันจะอยู่กับชีวิตเราไปจนวันตายผมเชื่ออย่างนั้นนะ